สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ต้องเรียกว่า มีความ ผันผวนนะครับค่อนข้างสูง คือตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่า ตลาดไทยเนี่ยรอดแล้วนะครับ กลายเป็นว่าไปเจอโควิดนะครับโควิดก็คือ มาซ้ำเราอีกนะครับ ก็เลยทำให้ตัว เซ็ตเนี่ยนะครับอาจจะดู ตกๆไปหน่อยนะครับเนี่ยครับก็ ตลาดนะครับ ตลาดก็คือ ตกใจกันสูงมากนะครับ แล้วก็มีหุ้นมหัศจรรย์นะครับโผล่มาตัวหนึ่งก็คือ โผล่มาตั้งนานแล้วล่ะนะครับ ปีนี้ก็คือตัว DELTA เนาะนะครับ โอเค แต่เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า มันมี story อะไรมีประเด็นอะไรที่ น่าสนใจกันบ้างนะครับ ทีนี้เซตนะครับก็หวังเนาะนะครับว่าอย่าให้มันหลุดแถว1380นะครับ ก็คือเป็น low ในรอบ 20 วันนะครับ คือถ้าเกิด ยังค้างไว้ได้นะครับ ยังค้างไว้ได้ก็ ยังถือว่าเป็น เซตนะครับ ยังอยู่ในทรงขาขึ้นนะครับ แต่ว่า <laughs> ไอ้เซตที่เราเห็นมันขึ้นเนี่ยนะครับ มันถูกถ่วงจาก ตัวหุ้นมหัศจรรย์ที่เราจะพูดถึงวันนี้นะครับ ก็คือตัว DELTA นั่นเองนะครับ DELTA ก็เป็นหุ้นต้องเรียกว่า 10 เด้งนะครับ 10 เด้งในปีนี้ ซึ่งไม่รู้ว่ามันขึ้นมาได้ยังไงนะครับ จาก 30-40 บาทนะครับ ขึ้นมาเป็น 800 นะครับ แล้ววันนี้ก็ ลงมาที่ 400 ได้นะครับ โอเค ก็ ถือว่าเป็นหุ้นที่ ยังน่ากลัวนะครับ โอเค ทีนี้เราลองดูผลกำไรเขาก่อนเนาะ ก็ ดู indicator นะครับ ชื่อ trailing EPS นะครับ เอาให้ดีก็ใส่เป็น quarter ไปเลยนะครับ ถามว่า DELTA กำไรโตไหมนะครับ คำตอบก็คือ เพิ่งฟื้นมาระดับสูงสุดนะครับ จากในปี 5960 นั่นเองนะครับ ซึ่ง อิเล็กทรอนิกส์เขาค่อนข้างขายดีนะครับ แล้วก็เพราะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย กำไรที่เห็นโตเยอะๆนะครับ มันก็ ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ทีนี้มาดูคำอธิบายเนาะนะครับ ว่าไตรมาสนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ ปกติก็เข้าไปในข่าวเนาะนะครับ ข่าวของเซ็ตนี่แหละ ตึ๊ก แล้วเวลางบออกนะครับ มันจะมีคำอธิบายนะครับ โอเค ถามว่ามันมาจากอะไรนะครับ ก็คือ ยอดขายนะครับ โตขึ้นนะครับ นี่ มาจากพวกนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ใช้ในพวก Cloud นะครับ Data Center นะครับ แล้วก็ Solution พื้นฐานนะครับ แล้วก็ มี Power Supply ด้วยฮะ นะครับ ก็คือ Delta เนี่ยเอาจริงจะเก่งในพวกสินค้าที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ในออโต้ก็ต้องใช้ส่วนที่เป็นไฟฟ้าครับ คนก็เลยมโนกัน โอ้ยเนี่ยนะ เดี๋ยว มันต้อง ผลิตชิ้นส่วนให้เทสลา <laughs> ออเดอร์มันจะ มาเยอะแยะมากมายแน่นอน อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ ไอ้พวก Cloud Solution รถไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลย ทำให้ ตัวรายได้เนี่ยกลับเข้ามานะครับ แต่สิ่งที่อยากรู้จริงๆก็คือ 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกำไรเขาหายไปไหนเนาะนะครับ เราก็ ลองดูนะครับ ลองดู ตัว งบกำไรนะครับของปีที่แล้วว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดูคำอธิบาย ซึ่งกำไรมันหายไปเลยฮะ เราก็อยากรู้เนาะว่า เอ๊ะมันจะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ฟืบ คำอธิบายนี่ฝ่ายประจำปี นะครับ คือผมนี่ติดอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเห็นแบบ หุ้นกำไรไม่โตเราก็จะไม่ซื้อ <laughs> ผมก็พลาด DELTA ไปปี2ปีอ่ะเพราะว่า เราเห็นกำไรมันไม่โตไงแล้วก็พอเห็นกำไร growth อ๋อมันก็ ใกล้เคียงเดิมนี่หว่าอะไร <laughs> นะครับเราก็จะพลาดตรงนี้ ถ้าเราดูภาพอดีตเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า กำไรของ DELTA จริงๆไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับเนื่องจาก มันจะมีสินค้านะครับที่มัน ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยนะครับ เหมือน สินค้าตัวนั้นมันตกรุ่นไปแล้วนะครับมันก็เลยออเดอร์หดหายไปก็มีนะครับก็ต้อง ไปพัฒนาเนาะพวกสินค้าตัวใหม่เข้ามานะครับ โอเค อันนี้จะเป็น งบปี 61 นะครับซึ่งกำไรอาจจะ ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตึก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  อัตรากำไรขั้นต้นก็ลดลงนะครับ คำอธิบายมีไหมนี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่ม รายได้นะรายได้จากกลุ่ม power นะครับ จริงๆก็มีการเติบโตเรื่อยๆ 28,000 30,000 10,000 34,000 นะ นะครับก็ ยอดขายกลุ่ม power supply รถยนต์นะครับก็คือเริ่มกลับมานะครับ นี่ครับพวก cloud ก็คือพวกนี้นะครับ power supply สำหรับ cloud ก็ ยังมีการเติบโตได้อยู่นะครับ โอเคอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ตึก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  โอเคก็คือเหมือนว่า ปรับเรื่องของสัดส่วนเข้ามานะครับ โอเค แล้วก็พอมาปีนี้นะครับบังเอิญ เรื่องของล็อกดาวน์เนาะมันก็เลยทำให้ ตัวคลาวด์เนี่ยมันค่อนข้าง เฟื่องฟูนะครับกลุ่มที่เป็น power supply ที่เอาไว้ใช้ในคลาวด์เนี่ยนะครับมันก็เลย มีการเติบโตนะครับอยู่ในระดับที่ ค่อนข้างสูงนะครับแต่เอาจริงนะครับ กำไรปีนี้ เอาจริงก็น่าจะใกล้ๆนะครับใกล้ๆจุดสูงสุดแถวๆตรงนี้แหละนะครับ โอเคทีนี้มาดูเรื่องของ อัตราส่วนกันบ้างนะครับก็ของ efin จะมีเทมเพลตนะที่ใช้บ่อยๆนะครับก็คือ ที่ชื่อว่า analysis stock นะครับ เราจะดูเทรนด์ยาวๆได้นะครับอย่างที่บอกเนี่ยเราเห็นกำไรมันอาจจะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับแล้วก็มี เรื่องของ ในส่วนของปี 62 นะครับซึ่งอาจจะกำไรไม่ค่อยดีนะครับแล้วพอปีที่แล้วฐานต่ำ ปีนี้นะครับพอเขาเห็นมันกระโดดขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็เลย ต้องเรียกว่าราคาหุ้นนะครับก็เลย พุ่งแรงนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือตัว free float นะครับ free float ที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับค่อนข้างต่ำมาก นี่ เนี่ยก็คือ free float ลดลงด้วยนะฮะจาก 37เหลือ 22 แล้วส่วนใหญ่ก็คือต่างชาติถือไปแล้ว 95% นะครับ ซึ่งถ้าไปดูจริงๆก็คือจะเป็นพวกบริษัทแม่เขาทั้งนั้นแหละนะครับอันนั้นแปลว่าจริงๆแล้ว DELTA มันมีหุ้นหมุนเวียนนะ เพียงแค่ 5% เท่านั้นเองฮะ แล้วคุณใช้เงินไม่ต้องเยอะเลยนะครับก็สามารถที่จะดันราคา DELTA ขึ้นมาได้นะครับบวกกับการมี story นะครับบวกการมี story เข้ามานะครับ โอเคทีนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเห็น อะไรนะครับในเรื่องของตัว DELTA บ้างนะครับ ดูแล้วว่านูนะครับ มันก็ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลดลงมา 2 ปีแล้วนะครับ ในส่วนของ gross margin นะครับ ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ น่าจะ จากการผลิตที่ยังไม่ค่อยคุ้มทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เพิ่งมาฟื้นเอาตอนเนี้ยนะครับ กำไรนะครับกำไรก็เพิ่งมีการกระโดดขึ้นมานะครับ ส่วน PE เนี่ย เห็นว่าเฉลี่ยนะครับ PE สำหรับ DELTA มันก็ไม่น่าจะเกิน 20 เท่านะครับ ก็จะมีแต่ ตอนนี้แหละนะครับ ซึ่ง PE เอาจริงก็คือขึ้นไปหลักร้อยแหละนะครับ ROA ก็ ROA ROE ก็ทำไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ คือ DELTA เนี่ยจะมีเรื่องของการส่งออกนะครับซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นตัวกำไรเนี่ยมันก็เลยขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะครับ ตามเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนาะนะครับ โอเค ทีนี้มาดู detail กันหน่อยนะครับว่าที่ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตัว DELTA เขาทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็มีการขยายโรงงานเนาะ นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการซื้อกิจการ แล้วก็มีการควบรวมกันด้วยนะครับ ระหว่าง DELTA ตัวบริษัทแม่ปรับโครงสร้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็เลยเห็นตัว ที่ดินอาคารอุปกรณ์นะครับ ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็คือเป็นตัว โรงงานนั่นเองนะครับ แล้วก็ จะมีสินค้าคงเหลือนะครับที่เพิ่มขึ้นจาก 7,600 นะครับ ตอนนี้ก็ 11,000 และลูกหนี้ก็เพิ่มขึ้นตาม ปกตินะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เห็นว่า DELTA เนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ เหมือนผลิตมาตุนๆไว้ก่อนนะครับตุนเสร็จก็ขายเลยนะ ส่วนพวกโรงงานเนี่ยนะครับมูลค่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ที่ดินอาคารอุปกรณ์ยังมูลค่า น้อยกว่าลูกหนี้การค้าอีกนะครับ โอเค ส่วนหนี้สินนะครับก็ประมาณ 18,000 นะครับ ทุน 36,000นะครับ ก็ถือว่ามีการ เติบโตนะครับ เติบโต รายได้เป็นยังไงนะครับ 49,000 53,000 51,000นะครับ 9 เดือนก็คือ 39,000 44,000นะครับ ถือว่า รายได้เนี่ยมีการเติบโตเรื่อยๆนะแต่ในแง่ของกำไรเนี่ย มันโตบ้างไม่โตบ้างนะครับ 4,900 5,000 ฮวบลงมา 2,900 นะครับ ก็อย่างที่บอกเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วพอปีนี้นะครับ 9 เดือนก็คือกลับไปแทบจะจุดสูงสุดในรอบ 2-3 ปีก่อนเลยทีเดียวนะครับกระแสเงินสดถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ ตัว Margin นะครับ ถ้าผันผวนแบบนี้นะครับ ปัญหาคือเราก็ไม่รู้นะครับว่า ในอีกปีข้างหน้าเนี่ยอัตรากำไรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ ถือว่าตรงนี้นะครับจะเป็นความเสี่ยงในเชิงธุรกิจนะครับของ ผู้ถือหุ้น DELTA นะเพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยฮะว่าเฮ้ยปีหน้าเนี่ยเราจะกำไรเท่าไหร่นะครับ หนี้นะครับค่อนข้างต่ำนะครับ ROA ก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับตามกำไรที่มันค่อนข้างผันผวนเนาะนะครับ ทีนี้เราเห็นลูกหนี้นะครับสต็อกมัน เพิ่มนะฮะ เราก็ดูว่ามันปกติหรือเปล่าก็จะมีพวก ในเวลาเก็บหนี้นะครับก็70กว่าวันปกติฮะ ขายสินค้านะครับก็ 70-80 วันนะครับมีค่อยๆเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับน่า จะปกตินะฮะเครดิตการค้าก็ได้ K ประมาณ100วันนะครับรวมแล้ววงจรเงินสดก็ประมาณ55ก็ถือว่า ไม่ได้แย่อะไรนะครับไม่ได้แย่อะไร ทีนี้ ที่ราคาวิ่งแรงครับเพราะเขาดูกำไรแค่ ปีนี้กับปีที่แล้วฮะ <laughs> เนี่ยก็ดู9เดือนครับจาก 5,500 มา2จาก 2,500 นะครับกระโดดขึ้นมาเป็น 5,500 นะครับก็9เดือนเนี่ยกระโดดขึ้นมาเกือบ2เท่านะครับแต่ว่าราคาหุ้นวิ่งมาแล้วเกือบ10เท่าเนาะนะครับ เราก็มานั่งดูนะครับว่า นักวิเคราะห์เนี่ยเขามีมุมมองกับหุ้นตัวนี้อย่างไรกันบ้างนะครับก็ DELTA ปีหน้าเนาะจะเป็น ปีแรกนะครับที่ถูกนำเข้าคำนวณของ เซ็ต50นะครับ เนื่องด้วย Market Cap ที่มันใหญ่มากนะครับแล้ว Free Float ที่มันน้อยเนี่ยนะครับ ผลกระทบของ DELTA นะครับกับตลาดหุ้นก็คือ เดี๋ยวมันจะผันผวนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวมันจะผันผวนมากขึ้นนะครับก็ ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีหลายกองเนี่ยนะครับ ซึ่ง ผลตอบแทนเนี่ยนะครับถูกนำไปล้อกับเซ็ต50นะครับก็ ยังพอ เสียวๆหน่อยนะ ด้วย Market Cap ที่มันใหญ่ทำให้การเหวี่ยงเนี่ย ของเซ็ต50ปีหน้ามันจะ สวิงสวายมากขึ้นนะครับ แต่นะครับ ปีหน้า เนี่ยจะเป็นตัวปีที่ เริ่มฟื้นตัวนะครับก็ ส่วนใหญ่นะครับก็คือมองว่ากำไรเนี่ยนะครับจะเริ่มฟื้นตัวกันนะครับเพราะว่าฐานต่ำ โอเค ที่น่าสนใจนะครับก็คือ โบรก7โบรกเนี่ยนะครับเขาแนะนำอะไรกันบ้างนะครับ โอเคมาดูฟินันเซียเนาะนะครับก็จะเป็น กลุ่มแบงค์นะครับกลุ่มการเงินนะครับกลุ่มเกี่ยวกับการบริโภคนะครับเช่นพวก Synnex M นะครับ JWD นะครับคือ คนกินคนใช้ก็ต้อง มีการขนของเยอะแหละนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลนะครับก็ปีหน้านะครับ คาดว่าเดี๋ยวพอมีวัคซีนนะครับคนก็น่าจะ เริ่มเข้ามาได้นะครับโรงพยาบาลที่เจาะกลุ่มต่างชาติอย่าง BH BDMS ก็น่าจะกลับมานะครับฟิลิปนะครับฟิลิปก็มองคล้ายๆกันก็คือ กลุ่มนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคนะครับ อย่างพวก Home Pro นะครับ Home Pro เป็นหลักนะครับ แล้วก็ เรื่องของการขนส่งที่จะเริ่มมาตามเศรษฐกิจเนาะทั้งแบมทั้ง ไวส์นะครับ PRM เนี่ยจะได้ประโยชน์จากค่าระวางเรือที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ ฟื้นตัวจากอสังหานะครับ ฟื้นตัวจากเศรษฐกิจก็คือพวก Land and House นะครับ Maybank นะครับ ก็คือจะมองไปเรื่องของ พวกการเงินนะครับ มีหุ้นตัวเล็กๆนะครับ จะมองตัวเล็กซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แบงก์ก็ TMB นะครับ สื่อสารซึ่ง แต่เนี่ยจะ ระวังเรื่องของนั่นหน่อยนะครับ เรื่องของ 5G นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ฟื้นตัวตามปิโตนะครับ ปิโตของโลกเลยนะครับ ก็คือปูนนะครับ ไอร่านะครับ ไอร่านี่ ธีมของเขาเนี่ยนะครับ มองกลุ่มพลังงานเยอะแล้วก็ปิโต นี่ครับปตท.พี่เทพท็อป IVL ถามว่าทำไมถึงเยอะนะครับ ก็ ต่อให้เศรษฐกิจไทยปีหน้านะครับ จะไม่มีวัคซีนอะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดราคาน้ำมันของโลกมันฟื้นนะครับ ตัวนี้จะมานะครับ แล้วก็ แบงค์นะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่ฟื้นตามเศรษฐกิจนะครับ Globex นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็เป็นแบงค์นะครับ ตามธีมเนาะแบงค์มันต้องมานะครับ เนี่ย BBL K-Bank แล้วก็กลุ่ม พลังงานนะเขาเลือกท็อปไว้นะครับ แล้วก็ Advance มองว่าน่าจะเป็นเหมือนกองหลังนะครับ กองหลังของพอร์ต เผื่อมีอะไรขึ้นมาก็ไม่พังหรอกนะครับ ยังมีปันผลกินนะครับ หยวนต้าเนี่ย ต้องเรียกว่าเอาหุ้นเนี่ยนะครับ เข้าไปอยู่ในกลุ่มเรื่องของ เขาเรียกว่า consumer cyclical นะครับ ก็คือ Mint นะครับ AAV AOT ก็ คนเศรษฐกิจฟื้นนะครับ คนก็จะเริ่ม เข้ามานะครับ บินกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็เสริมด้วยกลุ่มแบงค์นะครับ กรุงศรีนะครับ ก็คือเป็นแบงค์นะครับ แล้วก็มองกลุ่มพลังงานนะครับ เห็นว่ามีหลายแบงค์เลยนะครับที่ มอง กลุ่มพลังงานจะมานะครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าฐานต่ำนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดพวก consumer cyclical เยอะๆนะครับ คือวิ่งตามรอบเศรษฐกิจเนี่ย ของการบริโภคก็จะเป็นพวกหยวนต้าพวกนี้เข้ามานะครับ โอเค แล้วก็ จะต้องมีกลุ่มแบงค์นะ เพราะว่า เดี๋ยวเศรษฐกิจฟื้นเนี่ยนะครับ แบงค์มันก็มักจะมาเนาะนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นธีมได้นะครับเป็นธีมได้นะครับ โอเค แต่ว่าเราต้องผจญความผันผวนหน่อยนะครับมาจาก DELTA ปีหน้านะครับ ก็ดูว่ามันจะทิ้งกันขนาดไหนนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่นะครับ หุ้นเนี่ยมันมักจะ performance ดีในจังหวะที่ก่อนเข้าเซ็ต50ฮะ ก่อนเข้าดัชนีแล้วก็พอเข้าแล้วมันก็จะไม่ได้ หวือหวาอะไรเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ไม่นึกว่า ก่อนเข้ามันจะล้ำอะไรได้ขนาดนี้นะครับ โอเคเพราะนั้นโดยสรุปเนี่ย DELTA นะครับก็คือกำไรฟื้นตัวจากจุดต่ำสุดนะครับจุดต่ำสุดซึ่งปีที่แล้วนะครับน่าจะเป็นเรื่องของ สินค้าใหม่การผลิตใหม่อะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ แล้วมีเรื่องของค่าเงินด้วยนะครับทำให้ตัว DELTA เนี่ย มัน กำไรเนี่ยนะครับออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนในปีนี้นะครับ สินค้าของเขาหลายชิ้นเนี่ยนะครับก็สามารถเกาะกระแสการเติบโตของ คลาวด์นะครับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ รถยนต์ไฟฟ้า ขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ กำไรปีนี้นะครับของ DELTA เขาก็ฉูดขึ้นมานะครับ โอเคและส่วนปีหน้านะครับก็คือ ส่วนใหญ่นะครับก็คือมองภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับ ถามว่าเซ็ตไปต่อได้ไหมนะครับไปได้นะครับเพราะว่าไอ้หุ้นที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันจะเป็นหุ้นที่ ต้องเรียกว่า มัน หุ้นใหญ่ๆบ้านเรานะครับอย่างพวกกลุ่มปตท.นะครับ AOT Mint ส่วนใหญ่ก็พวกปิโตรพลังงานนะครับ พวกโรงกลั่นนะครับ พวกปิโตรเคมีอย่าง PTT GC ปูนซีเมนต์ไทย พวกนี้นะครับกำไรจะขึ้นกับเศรษฐกิจโลกนะครับ เดี๋ยวต่อให้เราไม่มีวัคซีนนะครับแต่ว่าทั้งโลกเขามี นะครับมันก็เลย ขยับขึ้นมาได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับก็ บอกว่าคง เกาะกระแสการฟื้นตัวกันมาได้เนาะนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะ ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับก็คือ มอง DELTA นะครับส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ก็มองบอกขายนะครับแล้วก็กำไรเนี่ย ต้องเรียกว่า ยังมองแบบ ไม่ได้เติบโตสูงมากนะฮะ เนี่ย โตปีละ 15-16% เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ PE ตอนนี้ก็ล่อเข้าไปต้องเรียกว่าเป็นร้อยนะครับเป็นร้อยก็ต้อง ระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับก็เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ